กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงรูปโฉมงดงามน่ารักนามว่าสโนไวท์เธออาศัยอยู่ในปราสาทกับพระราชินีแม่เลี้ยงของเธอแต่ราชินีใจร้ายอิจฉาความสวยของสโนไวท์จึงสั่งให้เธอทำงานปัดกวาดเช็ดถู ราวกับเป็นคนใช้แต่ละวันพระราชินีจะคอยถามกระจกวิเศษว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพีและทุกๆครั้งกระจกก็จะตอบว่าท่านนี่แหละไม่มีผู้ใดงดงามเกินแต่แล้ววันหนึ่งราชินีก็ถามเช่นเดิม แต่กระจกวิเศษกลับตอบว่ามีหญิงสาวผู้หนึ่งริมฝีปากสีแดงดั่งกุหลาบเส้นผมดำเงาดั่งไม้มะเกลือผิวกายขาวดั่งหิมะเธอชื่อสโนไวท์ผู้งามเลิศในปฐพีราชินีถึงกับอ้าปากค้างขณะเดียวกันสโนไวท์ที่กำลังทำความสะอาดก็ได้อธิษฐานขอให้ได้พบกับรักแท้ ทันใดนั้นเธอก็ได้พบกับเจ้าชายผู้หล่อเหลา ซึ่งเดินมาตามเสียงร้องเพลงอันไพเราะของสโนไวท์ ราชินีใจร้ายเห็นดังนั้นก็ตะโกนอย่างเกรี้ยวกราด และวางแผนกำจัดสโนไวท์ทันทีนางเรียกตัวนายพรานมาพบพร้อมออกคำสั่งให้พาสโนไวท์เข้าไปในป่า จากนั้นก็ฆ่าเธอเสียนายพรานตกใจมากแต่ก็ขัดคำสั่งราชินีไม่ได้เพื่อไม่ให้ภารกิจล้มเหลว จงเอาหัวใจของนางมาใส่ในนี้ ราชินีผู้ดุร้ายกระหน่ำซ้ำพร้อมกับส่งกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งให้เขาวันต่อมานายพรานหลอกเล่อให้สโนไวท์เข้าไปในป่า แต่ขณะที่จะลงมือแทงมีด นายพรานกลับไม่สามารถฆ่าเจ้าหญิงน้อยได้ลงคอ เขาได้บอกความจริงแก่สโนไวท์แล้วบอกให้เธอรีบวิ่งหนีไปแล้วอย่ากลับมาที่ปราสาทอีกสโนไวท์ที่หวาดกลัวหันหลังวิ่งเข้าไปในป่าเร็วเท่าที่จะทำได้ ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไรรอบข้างก็ยิ่งมืดกิ่งไม้ต่างเกี่ยวเสื้อผ้าของเธอจนขาด ในสุดเธอก็พบแสงสว่างและมองเห็นกระท่อมหลังเล็กกลางป่า ใครกันนะมาอาศัยอยู่ในป่าแบบนี้ เธอเคาะประตูแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ประตูบานนั้นแง้มออกเล็กน้อยเธอจึงตัดสินใจก้าวเข้าไปในกระท่อม เจ้าหญิงสโนไวท์เห็นว่ากระท่อมดูสกปรกไม่เป็นระเบียบเธอจึงเริ่มทำความสะอาดเพื่อหวังว่าจะขอเจ้าของบ้านอาศัยอายุที่กระท่อมนี้ เมื่อปัดกวาดชั้นแรกเสร็จแล้วเธอก็พบว่าชั้นบนมีห้องนอนและมีเตียงเล็กๆทั้งหมด7เตียงวางเรียงกันอยู่สโนไวท์คิดว่าต้องเป็นของเด็กๆอย่างแน่นอนด้วยความเหนื่อยล้า เธอล้มตัวลงนอนบนเตียงและงีบหลับไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานคนแคระทั้งเจ็ดกลับมาจากการทำงานในเหมืองพลอย พวกเขาเห็นว่าประตูกระท่อมเปิดอยู่ แถมด้านในยังทำความสะอาดเรียบร้อยด้วย พวกเขาพากันสำรวจรอบบ้าน ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ คนแคระคนหนึ่งบอกและขึ้นไปยังชั้นสอง ก่อนจะพบหญิงสาวกำลังนอนหลับอยู่ เธอคือใคร คนแคระถามทันทีที่สโนไวท์ลืมตาตื่น เธอประหลาดใจมากที่พวกเขาไม่ใช่เด็กอย่างที่คิด จากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็ผลัดกันเล่าเรื่องราว สโนไวท์จดจำชื่อของคนแคระทั้งเจ็ดได้แก่แบดฟู ดอก ดูปี้ กรัมปี้ แฮปปี้ สลีปปี้ และสนีซซี่ และคนแคระก็ยินยอมให้สโนไวท์พักอยู่กับพวกเขา เพื่อปกป้องเธอจากแม่เลี้ยงใจร้าย โดยสโนไวท์รับอาสาทำอาหารและอ่านนิทานก่อนนอนให้คนแคระทั้งเจ็ดฟังเป็นการตอบแทน วันรุ่งขึ้น ก่อนที่คนแคระจะออกไปทำงานพวกเขากำชับสโนไวท์ว่าห้ามเปิดประตูให้ใครเด็ดขาดเจ้าหญิงพยักหน้ารับคำแล้วทุกวันก็ผ่านไปด้วยดีวันแล้ววันเล่ากลับมาที่ปราสาทพระราชินีผู้ดุร้ายก็ไปหากระจกวิเศษอีก กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษตอบว่า ข้ามหุบเขาเพชรพลอยเจ็ดลูกหลังน้ำตกเจ็ดสายในกระท่อมที่คนแคระทั้งเจ็ดอยู่ สโนไวท์งดงามที่สุด ราชินีบอกกระจกวิเศษว่าสโนไวท์ตายแล้ว นางเอากล่องออกมาเป็นหลักฐาน สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ กระจกวิเศษตอบ นี่คือหัวใจหมูที่เจ้ากำลังถืออยู่น่ะ พระราชินีโมโหรีบลงไปยังคุกใต้ดิน นางรีบผสมยาหลายสูตรเข้าด้วยกัน แล้วเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นหญิงชรา หน้าตาน่าเกลียดจากนั้นนางก็ร่ายคาถาเพื่อทำแอปเปิลอาบยาพิษ ใครที่กัดแอปเปิลผลนี้แค่คำเดียวจะสิ้นลมหายใจทันที มีเพียงจูบแรกจากรักแท้เท่านั้นที่จะถอนคำสาปได้